Up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, just like a soldier, I keep on moving forward.
เออ โอ้เรียกเดินบ่อยๆด้วยพี่เอกมันนั่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ข้างหูเนี่ย
เอาละฮะ อ่าไปครับเกมการแข่งขันครับในรอบแปดทีมสุดท้าย
เอาว่าคู่นี้ครับรอบแปดทีมสุดท้ายคู่แรกประจำรายการนี้ครับหาดใหญ่ไวซิตี้ครับซุปเปอร์คัพสองศูนย์สองห้าเอาแล้วมาดูครับว่ามาครับแม่โพกวินเอาแล้วแตะลงมาสวยแล้วอีกทีหนึ่งทางซ้ายใส่ซ้าย โอ้ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับโพกวินครับหลอกมาสวยเหลือเกินเอาแล้วมาดูครับแม่ในช่วงต้นเกมเฮยังเป็นเกมบุกของแกนอีกทียังเข้ามือผู้รักษาประตูครับเอาเฮ้ยยังไงกับฮังการีแล้วแม่ตัดลายหลังมาสวยเลยหลุดมาอะดัม บอลแรกก็จับยาวไปหน่อยสำหรับอดัมครับจังหวะนี้ครับโอ้ผู้รักษาประตูนี่ให้บอลเด็ดขาดมากครับตรงนี้ครับสำหรับ
เบนใบแดง
โอ้โหเอาแล้วตรงนี้ครับยกมาใหม่อดัมฉกมากู้จังหวะนี้แม่ยังอ่านเกมไม่ได้ดีครับผู้รักษาประตูครับของนี่กับแกน เอ ดี เอ็ม เอ็กซ์ อาร์โมชั่น เอ็ม วี พี แล้วใส่ซ้ายอีกทีนึงอะ
ยัง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ตรงนี้ครับ
โซลาลา
ไปกันต่อ
โอ้โหจังหวะนี้พอกวินครับใส่เต็มคอรอเต็มแข้งยังไม่ได้ครับเอาแล้วมาดูคิกอินจังหวะนี้สำหรับแกน อี ดี เอ็ม เอ็กซ์ อาร์โมชั่น เอ็ม วี พี
เอาละครับแกน เอ ดี เอ็ม เอ็กซ์ วันนี้นิดหนึ่งเอาละเว้ยตอนนี้ครับทางกาบขวาดูซิว่าจะเจาะยังไงบางช็อตเวโล
โอ้โหใส่ตรงนี้
เล่นเองนะเว้ยมาที่นภกวินไปแล้วเว้ยเศร้าเทียน
เฮ้ยทางซ้ายมาระเวยเซาเซียนจะแหวกสองแหวกสามไม่ได้จะโตกลับมาต่อฮังการีจังหวะนี้เอาว่าทางซ้ายแล้วดักมาหลุดมาเฉยเลยทางซ้ายออมแล้วจิ้มหัวเกือบ
เรียบ
นี่
เรียบ
ลอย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 
go
โก้
go
โก้
เอาละฮะขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับสำหรับทางด้านทีมงานของฮังการีฮังการีเอาละเว้ยไม่อะไรครับมาซัดลูกนี้เข้าไปครับต้องบอกว่าแม่เก่งและมีดวงด้วยนะจังหวะนี้นะ
อ่า โอ้เอาหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ฮังการีสกินออกประกาศขวาให้ขวางสนามกลับมาครับยังไม่ได้ยังไม่ผ่านนี่ครับมาวีรยุทธ์หรือว่าเบนนันโด
เบนนันโดดึงช้าครับตอนนี้ครับเวลาการขันเหลือไม่ถึงสามนาทีของครึ่งเวลาแล้วอโมชั่นตามหลังอยู่แค่ประตูเดียวขยับมาที่โพควิลโพควินอนันตศักดิ์โสธรหลอกล่อดวลหนึ่งต่อหนึ่งอยู่โยกขวาเว่ยเซาเทียนบิดเข้าซ้ายลูกเก่งเว่ยเซาเทียน go
โอ้โก้
go
โก้
และเป็นทางด้านผู้เล่นหมายเลขหกครับนักเตะครอบจักรวาล
เออ
บังซอนเวโรจน์หลังประเสริ
โอ้
ฐ
โหก็แม่จังหวะนี้ครับตีเสมอจนได้ครับสำหรับแกน เอ ดี เอ็ม X Motion เอ็ม วี พี จากจังหวัดละนอง
เอาละครับเนี่ยละฮะกลับมาสมันเกอเสมอกันเรียบร้อยเดินหน้าลุยต่อฮังการีฮังการีฮังการีจะทำยังไงตอนนี้ครับแม่เสียประตูซะแล้วเสียประตูแรกซะแล้วขยับกลับมาตัวนี้กับฮังการีได้บอลอยู่บิดซ้ายบิดขวาแทงเป้ามาตัวนี้หมูฮัมหมัดเจอกับโกเต้ยมองไกลๆวางยาวๆมาตัวนี้ครับแม่ทิ้งบอมมายังไม่ผ่านทางด้านโกเต้ยนี่ครับโกเต้ยบุญยฤทธิ์คุ้มครองครับอดีตนักกีฬาฟุตซอลลีกจากสโมสรราชนาวีและเก่งกาจเหลือเกินครับกับฟุตบอลเจ็ดคนเดินสายไปทั่วประเทศไทยแล้ว
โอ้โหโกเตอร์นี่เคยได้แชมป์ฟุตซอลไทยลีกกับชลบุรีด้วย
ประสบการณ์มากมาย
อ่าโอ้โหเอาไว้ยังไงกับฮังการี
ประตูครับนี่ครับล่างยักษ์เลยดูครับแม่สี่วินาทีนะระวังด้วยวางยาวๆลูกนี้แล้วก็บอลออกข้างไป
โอ้โหเอาแล้วยังไงครับตรงนี้แม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาให้ด้วยครับแม่เป็นกำลังใจตอนนี้กับ หนึ่งพัน คนครับคู่นี้เอาเลยยกมาใหม่กับฮังการีแล้วเก็บจังหวะสองบังซอน โอ้จังหวะนี้ครับจะยิงเล่นทางก็ไม่ได้ครับแม่บอลมันเฉียวเต๋าเฉียวเต๋าออกข้างไป
เอาละฮะเดินหน้าลุยกันต่อครับทีมงานโอ้ยระวังด้วยโอ้โหจังหวะนี้ครับมาเบนดันโดครับวีรยุทธ์วนเชียงราช จังหวะนี้เนี่ยโอ้โหลอยไปกลางอากาศก็ตัวนี้ครับมีนักกีฬาบาดเจ็บก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะก็จะเป็นใบเหลืองแล้วครับ gift voucher แล้วครับ
โอ้โห นี่ฮะตรงนี้
เอาละฮะ
โอ้จังหวะนี้ครับเจ้าเบนก็เข้าไปขอโทษเพื่อนนะแม่ โอ้จังหวะลอยไปกลางอากาศครับตรงนี้ครับ ให้ดูการมาเจ็บสักครู่นะ
บีโอซัพพอร์ตครับในเคส ใบแดงหรือไม่ใบแดงครับ
โอ้เอาอะตรงนี้ฮังการี
อ่ะโอเค
จะดูว่าแม่ลูกนี้จะถึงใบแดงหรือไม่
ดูที่หลายๆอย่างนะครับดูที่เจตนา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ดูที่จังหวะ
ครับผม
ว่า
ที่สำคัญครับแฟนบอลทางบ้านนะคอมเมนต์กันมาเยอะๆเพื่อที่จะปิด คอมเมนต์ของอาแปะทั้งหลาย
นี่ครับ
โอ้โหเอาไว้สักครู่
แล้วไม่เป็นผลครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ การเหมือนเดิมนะครับการขอ วี เอส ไม่เป็นผลนะครับจังหวะนี้เนี่ยพี่แท็บ
ครับ
ผู้ตัดสินเดินมาบอกผมเมื่อกี้
อ่าฮะ
คือวีรยุทธ์วงเชยราชเนี่ยจ่าเบนซ์เนี่ยนะฮะบอลลอยมาเนี่ยสายตาของจ่าเบนซ์เนี่ยโฟกัสไปที่ลูกฟุตบอลอย่างเดียว
อ่า
ก็คือพยายามตั้งใจจะเล่นบอลไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายคู่ต่อสู้
อ่า อ่าฮะ
จังหวะลอยไปเนี่ยนะครับ แล้วจังหวะที่มีการปะทะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
จ่าเบนซ์เนี่ยหดขาเก็บแล้ว
อ่า
ถ้าค้างไว้เนี่ย
อ่า
แดงแน่นอน
ขยับตรงกลางไม่ได้ฮังการีต้องหาช่องเจาะเล่นขนาดเส้นมาตรงนี้และมันระวังและกระชากออกมาจะใส่ขวาไม่ได้ตบเข้าซ้ายให้แม่สเต็ปนี้ใช้ได้
Go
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 เอาแล้วครับเป็นประตูครับสำหรับทางด้านฮังการีฮังการีได้ประตูจังหวะนี้ครับขยับไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับพี่น้อง
แล้วเป็นการขอเวลานอกแล้ว ยังไงสักครู่ เอาไว้
และ จังหวะนี้ ทางด้านทีมงานของแกน เอ ดี เอ็ม
อ่าฮะ
อโมชั่น
ครับ
เหมือนจะขอ วี เอส Video Support จังหวะนี้นะครับทางด้านทีมงานของแกน เอ ดี เอ็ม ครับอโมชั่นเนี่ยนะครับดูว่าจะมีการฟาวเกิดขึ้นก่อนเป็นประตูหรือไม่พี่แต๊บ
อ่าฮะ
แล้ว จังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินบอกว่ามีการฟาวเกิดขึ้นครับ เป็นฟาวครับจังหวะนี้ครับ
ทีกับสี่สิบวินาทีครับขึ้นมากันต่อครับตรงนี้ครับสำหรับบังซอนเวโรแต่ซ้ายขวา
ยังอยู่
โอ้รับติดมือเลยครับตรงนี้ครับผู้รักษาประตู ยกบอลยาวกลับมาใหม่ครับกระโดดกลับมาครับตรงนี้ยังเป็นบอลตรงกลางของเอาละฮังการียังไงก็ปั๊มกันที่บอลยังมากันต่อกับฮังการีจะแตะ
เปลี่ยนแล้วผู้ตัดสินฟาว
โอ้
จังหวะนี้ผู้ตัดสินดูอยู่ว่าได้เปรียบหรือเปล่าก็พอเห็นว่าไม่ได้เปรียบก็เป่าให้
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นฟรีคิกครับของนั่นฮังการี
โอ้โหเอาไว้ตรงนี้เอาว่าสิบเอ็ดวินาทีมาดูกับฮังการีทางซ้ายบ้างครับตรงนี้จะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้แล้วก็บิดกลับมาจะโตกลับมาโกเต้ยบุญจรินออกมาที่โพกวินโพกวินมาทางซ้ายโยกตัดกลางโพกวินอนันตศักดิ์โสพล แล้วก็ หมด เวลา จบเกมการแข่งขันครับสกอร์นี่เสมอกันไปครับ คนที่หนึ่งครับของฮังการี
ผู้เล่นหมายเลขแปดสิบแปดครับ แปดสิบแปด มิสเตอร์มูฮัมหมัด อิสุดิน ถ้าออกเสียงผิดประทานโทษด้วย sorry ดวลกับผู้รักษาประตูทวีชัยครับคนแรกครับ
ครับ
หลังสิ้นเสียงสัญญาณนกหวีดครับขอความกรุณาแฟนบอลครับงดใช้เสียงครับเพื่อเป็นสมาธิให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ โอเค ชม
เรียบร้อยครับคนที่หนึ่งของฮังการีครับ เรียบร้อยครับ เสมอกันสองประตูต่อสองครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับ ฮังการี ได้ประตูครับ เสมอเป็นสามประตูต่อสามครับ ไม่เข้าครับ คนที่สามของฮังการีครับ คนที่สามของ แกน เอ ดี เอ็ม X Motion เอ็ม วี พี เรียบร้อยครับ เป็น แกน เอ ดี เอ็ม X Motion เอ็ม วี พี ครับ เอาชนะดวลจุดโทษไปครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับเป็นทีมแรกครับ